จากครั้งที่แล้วอ่ะพ่อมาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่พ่อถูกงูกัดไปเป็นสิบแปดวันรอยฟกช้ำของพ่ออ่ะมันก็ยังคงตกค้างเหลืออยู่แต่ว่ามันก็ดูค่อยๆหายไป
อืม
อาการอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไร
เหมือนกับเป็นปกติแล้ว
อืม
เราก็เลย
ไปเที่ยวไหนๆด้วยนะ
ไป ใช้
อืม
ไปเที่ยวเลย
มือข้างที่ถูกงูกัดเนี่ย
อืม
ทำงาน เช่นตัดต้นไม้ยกของ
คือพ่อกลัวกลัวงูจะไป
เออกลัว
ใช่
จัดการตัด
งู
ใช่กลัวงู
ต้นไม้
เพราะมีเด็กอยู่
มาหาหลาน
เออ
ก็เลยตัดซะเยอะกองมันเริ่มเลย
ก็เลยตัดซะเยอะแยะ
เออ
แล้วมันก็เลย
มือ
กลับมาบวมอีก
คือพ่อใช้มือเดียวในการจับกรรไกรตัดต้นไม้แบบแงบแงบ
เพราะมันถนัดมันถนัดอยู่แค่มือขวา มือซ้ายมันหักใช้ไม่ได้ มือข้างที่ถูกงูกัดนั่นแหละ
เออ
อืม
มันก็เลยเกิด
นึกว่าหายแล้วไง
อาการ อักเสบขึ้นมาอีก
อืม อืม
อืม
บวมบวมบวม
ขึ้นเรื่อยๆเลย
ขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ตกใจ
อืม
คือมันมันยังไงมัน
ค่อยๆบวมทีละวันสองวัน
มันค่อยๆบวมเหรอหรือว่านอนหลับตื่นมาปุ๊บมัน
อืม
ไม่ไม่มันค่อยๆบวมบวม
พอง
บวม
อ๋อ
บวมบวมเหมือนบวมเหมือนกับถูกงูกัดอ่ะ
สองสามวันเลย
เหรอ
อืม
เออบวมไล่มาอีก
ไม่น่าเชื่อนะเพราะตอนนั้นไปเที่ยวไปเที่ยวไหนขับรถกันไปเที่ยว
อืมแปลกเนาะ อืม
เออ
ที่ไหนไกลๆมาแล้วด้วย
อืม
อืมก็ไปหาหมอ หมอแรกก็บอกว่าอ๋อมันเคยบวมเซลล์มันถูกทำลายบางส่วนไปทำงานหนักมันก็จะบวมขึ้นมาอีกก็ไม่ได้ให้ยาอะไรมาให้ผ้า
อืม
ก๊อซมาพัน
อืม
แล้วก็บอกว่าประคบ ประคบเย็นประคบร้อนประคบไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ผ้าพัน มันก็ไม่ยุบไม่ยุบท้ายก็ต้องไปหาหมออีกหมอหนึ่งเออ
อืม อ๋อไม่ยุบ คือเรามาลองดูดูอยู่เองกี่วันนะ วันหนึ่ง
สองวัน
สองวันเนาะสองวันยังไม่ยุบเลยเหรอ
เออสองวันไม่ยุบ
อืม
เราก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ค่ะ
หมอก็ให้ยาแก้อักเสบยาแก้ปวดยาแก้อะไรต่ออะไรมา
อืม
ยาคล้ายๆเดิมอ่ะ
อืมอืม
ที่ตอนถูกงูกัดอ่ะ
อืม
มากินอีก
อืมกินกี่วัน
รอบแรกเจ็ดวัน ยังไม่ยุบเลย
เฮ้ยจริงเหรอโอ้เจ็ดวันไม่ยุบ
จริง เออต้องกินรอบสอง กินรอบสองมันก็ค่อยๆยุบลงยุบลงยุบลง
อืม แต่ว่ามันไม่ได้มีอาการช้ำอะไรขึ้นมา
ไม่ไม่ไม่มีการช้ำมันได้แต่บวมอย่างเดียว มันก็
อืม
ค่อยๆยุบยุบยุบแล้วหมอก็บอกว่าต้องใช้ใช้เวลาอย่าไปทำงานด้วยมือข้างนี้หนักด้วยมือขวาเนี่ย
อืม อืม
ต้องรอระยะเวลาให้มันยาวไปสักสามเดือนสี่เดือนอะไรเงี้ย
โอ้ระยะพักฟื้นมันนานเนอะ
เออ อืม
คือไม่ทำหนักหมายถึงว่าไม่ออกแรง
ไม่ออกออกได้แต่ออกเบาๆไงอย่าไปอย่าไปตัดต้นไม้อย่าไปหิ้วของหนัก ด้วยมือข้างขวา
อ๋อหิ้วของหนัก
เออ
แบบมีอาการแบบว่าใช้แขนแสดงว่าออกกำลังกายก็ไม่ได้ถูกไหม
เออ
ถ้าสมมุติคนที่ตีแบดตีเทนนิสอยู่ด้วยแขนนี้
ออกเบาๆได้ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้อืม
ไม่ได้เราก็หยุดใช้งานมันไปประมาณเดือนหนึ่ง
อืม
แล้วก็ ค่อยใช้เบาๆก่อนให้ คล้ายๆว่าให้ให้ให้เขารู้สึกตัว
อืม
เออให้เซลล์รู้สึกตัว มันก็ <coughs> ตอนนี้ก็เป็นปกติแล้ว
อ่าแล้วเราอุ้มหลานได้ไหม ตอนนั้นที่เราพักแขนเราอุ้มไหม
ก็มีผลนะ น่าจะมีผล
ก็ก็อุ้มเหมือนกัน
ไปอุ้มเยอะเหมือนกัน อุ้มเยอะเลยแหละนึกว่าหายแล้วไง
อืมเพราะหลาน หลานเราอะหนักเท่าไหร่นะ
อ่า หนักก็สิบสิบสิบห้าสิบหกกิโลแล้ว
สิบกว่ารู้
โอ้แล้ว
เราไม่รู้ไงว่ามันจะกลับมาอีก
เออคือตอนนั้นก็ต้องเพลาเพลากันอุ้มหลานลงไปด้วย
เออก็ใช้ใช้ผ้ากำม้ามาคล้องคอเราหลานห้อยไว้
<laughs>
<laughs> ประคอง
อ๋อใช้วิธีอื่นโอเคค่ะก็เป็นการมาอัปเดตว่าถ้าโดนงูกัดมาแล้วมันจะต้องใช้เวลาพักฟื้นเนี่ยอย่างน้อย
มันสามถึงสี่เดือน
ที่เราจะพักการใช้งานแขนหรือว่าอวัยวะในในด้านนั้น
ส่วนที่ถูกงูกัด
ที่ถูกงูกัดพักไว้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบวมขึ้นมาอีกได้ก็จบค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ